พี่พึ่งพี่พึ่งฟังพี่พึ่งฟัง
เหตุการณ์นั้น กับเหตุการณ์บ่คาดคิด
ที่หนูแคปกลับไปหน้าจอหนูมันขึ้นแบบนี้
บ่ตายตาย ถ่ายเดี๋ยว
มันขึ้นบอกว่าไม่ได้รับข้อความ
ถ่ายได้บ่ กูถ่ายได้บ่
message เวอร์ชันของคุณไม่รับรองและอัปเดตแล้ว
อันใด
คือเป็นเสียงดังแท้เว้ยพี่เบนซ์
พี่พึ่ง แล้วอันเนี้ยมันก็เลยเขียนว่าตามให้หน่อยค่ะเออแต่ของค่อยมันไม่ขึ้นค่อยก็เลยไม่รู้ว่าตามอะไร
ว่าได้หนูแล้วทำไมหายไปเลย มื้อนี้คือบ่หายวิหามื้อนี้คืออยู่
ค่อยก็เลยงง
เขาลบเจ้าเนาะ
พี่เบนซ์แหมมื้อนี้คืออยู่
อยู่แตะเนาะมื้อนี้บ่มีการหอมแก้มเนาะ
มื้อนี้
มันเปิดก็ได้แม่จ่ายเงินมือเศร้าที่ยายส่งเบอร์มาให้หนูน่ะล่ะมันเปิด
บ่มีการหอมแก้มก็เลยอยู่แหม ฮะ
มันต้องมันต้องมันเป็นภารกิจเนาะ
ก็ได้ อ่ะโอเคเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้
เมื่อวานมันต้องหนีใช่ไหม
ชื่ออัครินวันที่สิบเอ็ด
ไม่ต้องหนีมันมีเหตุมันมีเหตุ
อ๋อใช่ไหม
มันเป็นภารกิจต้อง
ก็ได้ไง
มันบังเอิญพอดี
บังเอิญพอดี
มันไม่ขึ้นไง
วันนี้มาเลยเออเออ
มันมีภารกิจมีภารกิจ วันนี้ที่รักมาหาเขาแต่เช้าเลย
ค่อย แม่นค่อยก็เลยงงไงว่า
ใคร ใครมาแต่เช้า
ตามให้หน่อยค่ะ
เพลงครับ
อ๋อ
โทรบอกจ่ายเงินแล้วแต่ของ
คิดถึงไง
คิดถึงครับ
ยังไม่ถึงข่อยก็นึกว่ามันเกี่ยไปสร้างพัสดุแล้วจ่ายเงินเขาไปแล้วแล้วของว่าถ้าได้หอดจังสินะ
เมื่อกี้อั่น เมื่อเมื่อกี้ยังไม่ถึงเป้าหมายแหมแอดมินนั่นโต้งแหมจะมาหอมแหม
อีกจะคน
เมื่ออีกแปดสิบกว่าคน
เอา
ของข่อยมันเปิด
สิมาหอมพ่อแหมท่านที่หอดถ้าเกียรติยืนอยู่แหม
อีกแปดสิบกว่าคนก็จะถึงแล้ว
เนี่ยเขาผู้ชายเขารักหนูไง
เมื่อนี้ละ
ใช่ไหมตอนเย็นแน่เลย
บอหลอดแน่
เอาโอเค เดี๋ยวดูให้
แถวนี้เขาเจะเฮ็ดกายศาสตร์ขายบ่
เดี๋ยวดูให้จ้า
นั่งเกาะ
หมอแก้วอยู่วัด
พอตอนแรกแอดมินตรงมาหลอดเนี่ยพอมาแรกเนี่ย
ทุกคนครับว่าต้องให้มันฮอดเก้าพันครับขามไปหมื่นเลย
มันเป็นขอซิมเบิ่งหน่อยเด้อ
ว่าต้องให้มันฮอดเก้าพันนะครับขามไปหมื่น
บ่เคยเห็นบ้านลาบ่
คาดว่ามาแรงหอดเก่าพันแน่ๆ
เลย
เคยซื้อแต่เขาเจ้ากินแหม
ขามไปหมื่นเลยนะครับ
หมูแรงหอดเนี่ยเนี่ยแปดสิบคนหนึ่งนะ
พี่น้องครับ
กายศาสตร์แหม
อีกแปดสิบคน
ข้ามไปพันเลย
ผู้ใหญ่ออกกายสารมาฝาก
เพราะว่านเอามาฝาก
ใส่ไอฮอดดีใส่เครื่องเอาปลาสมปลาอย่างม่าน
ฮอดีทั้งหมดแล้วเอามาขายแล้ว
เอา
กายศาสตร์คืออะไรอ่ะ
เอามาขายแล้วไปเซ่มึงนะ
ข้าวตอกแตกขัวใส่งาใส่อั่น
เขาเรียกว่ากายศาสตร์เหรอครับ
อืม
ใช่ใช่เมื่อก่อนเขาจะเอาไปที่บุญเขาสางใช่ไหม
อ๋อ
แซ่บแต่เดะล่ะ
เพิ่งเคยเพิ่งรู้นะนี่
อืมว่าไปแล้ว
เพราะว่าปกติอยู่ในเมือง
เอา วอดไปละ
ปกติ
วอดไปละ
ไปแล้ว
เอา
พี่ปอม
บ่เห็นหน้าอีพ่อเลย
ลาลาเพิ่งรู้ดีว่ามันเป็นว่ากายศาสตร์พอดีลาเป็นคนนั่น
อืม
ญี่ปุ่นเกาหลีจังซี่แหม่ลาเลยบ่รู้จัก
จะได้โปสเตอร์วันเกิดพี่พีทำให้หน่อยเลยจะโพสต์ลงเพจ
เชี่ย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 
วันไหน
เป็นว่าจะไหน
วันนี้แหละ
ไปปานไทย
ไป บ้านไผ่ครับ
เข้าไปหาซื้อแนวมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่พีทบ่
ไปหาปู่
พีทไหน
จะได้ก่อน
พี่แฟนนี่แหละ
พี่พีทอันพีรศิลป์
อ๋อ นึกว่าพีท
แกมาตามฝันมาจากเมืองเลยใช่ไหมทีนี้
ใช่
แกขอแม่มาสองปี
อยู่บ้านเดียวกันกับโต้งเลย
ขอแม่มาเป็นหมอลำสองปีแกตั้งใจมากเลยนะชื่นชมแกเลย
เหรอ ตีโต้งหน่อย มันไร้สาระ
ไม่มันกับพี่เบนซ์
ฮะ
อืม
หืมพี่เบนพี่เมืองเลยเหรอ
พี่เบนซ์ก็คนเมืองเลยเหมือนกันแต่พี่เบนซ์อยู่ผาขาว
แมน
พี่พีชอยู่นาแห้ว
เบนเมืองเลย
นี่ไปซื้อมาเหมือนแล้ว
แมน คือรู้ดีแท้
เจมฟ้าหัวใจเบอร์เราเลย
ใช่ปะ
โต้งมันคุณสมบัติพิเศษรับเขาบริษัทเท่าบ่พอ
บอบอ
พอรับแน่
เอาไปอยู่วงสองน้ำนะ
บริษัทว่าคุณคนจำกัดในประเทศไทย
รับลาแน่พอ
เอาไปเมียนเลยนะแม่มาไว้พี่ก็ได้พี่
แปลสีเขียวมากินหน่อยเต็ง
เอสเอสเอาดูของจบ
โอเคครับแม่ พ่อกินข้าวไม่กินข้าว
อุ้ย
นั่น
สวัสดีค่ะ
ก็แฟม
อ้าม
ถ้าจะไปพี่กลัวอะไรเลย
ครับอันนี้ดู
จอคนจะพากันตัง
ตา
อะไร
ของนะวะ
เปิดเสียงยังไม่เป็น
เดี๋ยวอะไร
อืม
เนี่ย
มันบอกกล้ามาหาเพื่อนยามถือยา
เออ
เฮ้ยบังอ่ำ
บอกกันยาวอยู่
เตง ปีนี้ยังอยู่ลำเพลินโชว์หรือเปล่าเนี่ย
บอกกันยาวอยู่
น้องอ้ำ
เป็นไงก่อน
เอ๊ะ
เฮ้ยคุณจะบอกความลับอย่างกันหรือเปล่า
เฮ้ยเราคือได้ยินข่าวแววๆ
มัน
ไปยังเนาะเมื่อวานไงไม่ได้เอาไปกลับมาถูก
ขอบคุณพ่อแบบนี้นะคะ
แม่แม่ทำไมทุกคนนั่นเนี่ย
เฮ้ยขอบเอ่อขอบคุณพ่อมากๆนะคะเนี่ย
ก็
ขอบคุณมากๆนะคะผมเห็นอยุ่ใส่
เงียบก็พี่
อืม
มาเก็บมาเก็บมาเก็บ
ข่อยก็ติดค่าย
เออได้ยิน
ข่อยก็ติดค่ายออก
เอาว่าเอาจังว่าให้ยาไป
มันชื้นมันจะใส่ถุง
เอาจากแม่สนอกบ่ทันได้มีผู้ใดบอก
แต่มันได้อยู่
เฮ้ย
ก็เว้ากันตั้งแต่สิบโมงพุ่นล่ะ
สีเขียวหอมนะ หอม
ชิมหน่อย
อ่ำนั่นก็ว่านั่งสิกลับทางเก่านะอยู่
มีกลิ่นใบเตย
โอ้ยจริง
อืมหอม
กินข้าวตอกแตก
อืม
นี่บาน
เขาบอกว่าอยากชิมอ๋อบอกว่าชอบ
ไม่กินไปด้วยเหรอ
เอาอุ๋งอิงคือว่าสิมาเมื่อนี่มาเมื่อใด
นี่เผื่อไหม
วันนี้แหละครับ
ตลาดกับกลับทางเก่า
เพราะแบบ
ไปไปเอามาพี่
พออุ๋งอิงกำลังมาแม่นบ่เจง
ค่ะพี่
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
พี่วัดแปลเอง
อุ๋งอิงกำลังมาจ้ะ
มากินบักบัว
พี่พี่วัด ใช่ใช่หนูหนูโทร
พอบอกนั่งเอาเสือมาขายนะแม่เมื่อนี่มา
พี่วัดอันเช็คให้หนูหน่อยรถฮุนไดบอสน่ะ มันต่อประกันหรือยัง
มานี่ มานี่
โอเค
ไม่เป็นครู
ไม่ใช่สีเถอะ
เป็นเด็กวัดได้อยู่นะเนี่ยเด็กวัดคือหลวงปู่ก็คือ
มานี่มานี่
ไปอยู่กับพ่อการไหมเร็ว ไปอยู่วัดกับพ่อการไหม
มานี่
เดี๋ยวไปหาตาตาอยู่กับตาตา
มา มานี่ นี่
นี่นี่นี่
ได้
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
เฮ้ยอืม
ได้
บ่ได้ลูกบ่ได้
จ้า
ล่าสุดหล่อยังมาบ่พี่น้องคะ
แต่เขาบ่อยทายได้ที่
ว่าหยังอีเปิดบ่
เอา
ไม่
เอา
เมืองบอกคนเมืองบอก
ได้ค่ะ
เก็บลูกสีเรา
จ้าจ้า
ตัวมันเปย์เปย์ออกเปย์
มันตายแล้วก็แล้ว
นี่ โอ้โหเตรียม
เอาที่บองสั่น
เพราะว่า
ออกงานไป
กินเลยกินเลย
กะหักมันนี่แหละมันกินแซ่บไหมอุ้ยไอ้มันอดอาหารจะได้เนาะ
<laughs>
กินด้วย
อยู่อย่ากินแซ่บเนาะเธอกินข้าวหรือยังโต้ง
กินแล้วครับเตง
เอา
กินด้วยกันนี่แหละ
มานั่งมานั่งตรงเนี้ย
จ้า
มานั่งทำโปสเตอร์ช่วยกันเร็ว
เป็นยัง ไปบ้านยังไม่จะเกียบไปถ่าย
ฮะ
ขาดอีกหนึ่งพันนิดๆพี่นาโนก็จะได้หอมแก้มพ่อกันชัยแล้ว
เอออีกนิดเดียว
เนี่ยครับพี่น้องครับบอกครับพี่น้องว่าต้องเห็นมัน
นี่ไงนี่ก่อนนี่ก่อน
มื้อนี้ก็ขอให้น้องโต่งก่อนอ่ะ
ครบเก้าพันนะครับ ให้มันไปเมือนเลย
จ้า
ไม่ขอให้น้องตรงก่อนบอบอกอะใช่แล้ววะ
จุบเด้แล้วว่าจุบเนี่ยเขาก็กินหมดแล้วมัน
เออ แล้วบานกระจางมืออื่นก็แม่นมืออื่นหอดก็บ่ให้หอมพอเรียกออกแล้วก่อน
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ต้องรอหลังเลขออกก่อน
แต่ว่าจะให้ทำอะไรรอลุ้น อาจจะให้นาโนใส่กางเกงในวิ่งรอบโดม
ล้างเลขออกล้างเลขออกแล้ว
เออล้างหวยออกแล้ว
ล้างเลขออกแล้ว
จ้า
หลังหวยออกแล้ว
พรุ่งนี้ค่อยหลังมะรืนวันมะรืนเข้ามาว่ากัน
นี่ยังล่ะ
เจอกัน
นี่ยังล่ะ
ตรวจอยู่กรุงเทพเป็นบ่ค่ะ
หืม
ได้บุญ
เนี่ย
เพื่อนเป็นหยัง
จ้า
เนี่ย
จากเสียงห้องเสียงหยัง
แม่จะไปยัง
จ้า
แล้วจำติ
แม่ไปยัง
โอเค โอเคเดี๋ยวไปสิบอกแล้วให้
ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดจำ
เมื่อไปไหน
ว่า
ฮะ
อืมก็จำ
เรื่องอ๋อ
หลัง
ก็มันเป็นหยัง
หลังใส่สี่สิบเก้า
น่ะ
โอ้อะตอนใส่สี่สิบเก้าหลังใส่ห้าสิบหก
แมนขั้นหนูใส่ขั้นหนูใส่เนี่ยล่ะแปดหกห้าแปดเนี่ยล่ะ
ไม่อยากต่อหำ
ได้ได้เอาเดี๋ยวไปสิบอกเราฟัง
กูต้นระเบียงห้อง สามดูใช่ไหม
แม่
เขาย่านจะซอกที่นี่มา
สอกซีนีมา
ยังเนี่ยเอาน้ำบ่เอาไปไว้ให้แน่
แม่ ขนส่งแขกมาจากอีสาน
ตายแล้วเป็นเจ้าภาพ
งงเลยวันนี้
เพราะแป๊มคืนหนึ่งแล้ว
เออ
จ้ะ
ลูกกระแบ่งกันเป็นตัว
โอเคจ้าจ้า
วงหนึ่งออกงานแล้วเขาก็จะกินฮอตเขาเนาะกินฮอตเอเมนเบนเนาะ
นอดไปเนาะ
เอาพี่แปลว่าได้ให้ดอกพี่แปลเอิญมาถามซื้อๆตาย
พ่อมาอยู่ถึงสิ้นเดือนนะดูแลด้วยนะ
ฮะ
แล้วนาโน
เหรอ
ลูกชายกูยันทำบทเลยคันเอิญอ้ามนี่มัน
เอ๊ะไม่เหรอ
เพชรแผนกไหนนี่
อะขับรถได้จอดรถมาสองคันบ่
ตามโฮสขนาดพี่น้อง
พ่อมาอยู่ถึงสิ้นเดือนนะ
เจ้าที่ไปไหน
ถ้ากันจอดก่อนตอนแรกกันว่าสิย้ายมือนี้
ไปกับวงหนึ่งถึงวัน
บัดนี้ฉัน
อ๋อไปกับวงหนึ่งถึง
สิ้นเดือน
ลูกฉันก็มาบอกพี่แป๊วเนาะ
สิ้นเดือน
ดูแลด้วย
บัดนี้
ฝากดูแลด้วย
ได้ฟูกโทรมามื้อเช้านี้ก็เลย
ก็
พ่อจะกลับมาที่เท่าไหร่วะ
ว่าเอามันกลับมาเมื่อวานบ่
ก็
มีพอ
ก็บอกผ่านงานมันหลาย
เพราะว่า ฮะ
ก็บอกผ่านงานมันหลายเนาะ
เช้า
เออ ประมาณนั้นอ่ะ กลับมาจากกรุงเทพก็
โอเคกลับขั้นเก่ากับ
ไปทัวร์กรุงเทพ
อ๋อพ่อจะไปทัวร์กรุงเทพ
กลับขั้นเก่านั่นล่ะ
ใช่ ไปช่วยโปรโมทงานทางกรุงเทพ
อ๋อ
เอ้ย
แค่นั้นเอง
ได้ค่ะ
กรุงเทพรอบเดียว ฮะ
หนูคิดว่าเปิดวงงานก็จะเข้าเราเยอะอยู่นะ
ฮะ
เปิดวงเสร็จงานก็จะเข้าเราเยอะอยู่
ใช่พ่อพ่อก็จะมาเริ่มหลังมันจากมาจากกุดข้าวปุ้น
แหมม
กุดข้าวปุ้นรู้สึกวันที่สามเนาะ
อาจจะได้ไป on tour
กุดข้าวปุ้นวันที่หนึ่ง
เออหนึ่ง
กุดข้าวปุ้นวันที่หนึ่งวันที่สองหยุด
คุณขอบคุณอยุ่ใส่เอื่อย
สาวหน่อย
สามล่ะ
สามอยู่บึงกาฬ
สามเมืองการเหรอ
สาวหน่อยเป็นบ่
แมน
เขามุกคอยไหม
ใช่
สาม
สามยูนทางนครพนมเออทางคุณล่ะ
เออ คือว่าสี่หาหกหยุด
สี่ห้าหกหยุด
เดี๋ยวโอเคครับพี่น้องค่ะเดี๋ยวค่อย
เออสามนครพนม
เจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ
สี่ห้าหกหยุดเจ็ดบึงกาฬ
สวัสดีค่ะ
หนึ่ง